สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง อีกแล้วนะครับ มาพบกับคุณครูชนอีกแล้ว คุณครูสอนวิชาอะไรลูก ภาษาไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาต่อกันในเรื่องของวรรณคดีกันต่อนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วคุณครูสอนในเรื่องของประวัติความเป็นมานะครับ ประวัติผู้แต่งแล้วก็จุดประสงค์ของวรรณคดีเรื่อง ตอบพร้อมกัน เรื่อง อ่ะยังไม่ตอบอีกทีหนึ่งเรื่อง กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าดีมากนะลูก ตอบกันเสียงดังรั่นลั่นห้องเลยใช่ไหมเออ มาดูกันที่คำถามเพื่อร่วมกันเรียกว่าอะไรอภิปรายความรู้ก่อนจะเข้าเรียนสินะครับ ลองตอบดูนะลูก เขาถามว่าแต่ละคนมีความอ่อนไหวกับเรื่องต่างๆไม่เหมือนกัน เรื่องใดมักจะทำให้นักเรียนเกิดความสะเทือนใจ เอาหนูลองคิดซิว่าเรื่องใดที่ มักจะทำให้หนูเกิดความสะเทือนใจ สะเทือนใจก็คือเกิดความรู้สึกกับเรื่องนั้นๆนะลูก เกิดความรู้สึกกับเรื่องนั้นๆ ของครูอาจจะเป็นเรื่องของแม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของอาหารอะไรแบบนี้ ใช่ไหมของหนูก็เป็นอย่างไรลูก บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ ความรู้สึกของคนรักอะไรแบบนี้ แตกต่างกันออกไปใช่ไหมลูก อันนี้เนี่ยเราก็ลองสะเทือนใจแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ล่ะคะคุณครู ก็คือพอเราอ่านวรรณคดีเรื่องนี้แล้วเนี่ย เราได้รับ ความสะเทือนใจอะไรบ้างนะครับผม โอเค เข้าเรื่องวรรณคดีของเราได้อย่างสวยงามอ่ะตบมือดีมากนะครับอ่ะต่อต่อต่อ ก่อนที่จะไปร่วมกัน ถอดบทเด่นๆของวรรณคดีนะลูก เรามาทบทวนความรู้กันสักเล็กน้อย ประวัติความเป็นมาของเรื่อง ประวัติความเป็นมาก็คือ นำมาจากกวีนิพนธ์ภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า Elegy Written in a Country Churchyard ของ Thomas Gray นะลูก ผู้แต่งหรือผู้ประพันธ์คือใคร พระยาอุปกิตศิลปสารถูกต้องนะครับ ส่วนผู้แปลก็คือเสถียรโก โกอะไร เสถียรโกเศษใช่เปล่า ใช่สิ เออคุณครูไม่มั่นใจแล้วนะครับอ่ะต่อนะลูก ต่อนะครับ ลักษณะคำประพันธ์แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภท กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า เพราะฉะนั้นต้องแต่งด้วยกลอนดอกสร้อยนั่นเองนะจ๊ะหนูอาจุดประสงค์ก็คือทำไมลูก ในชั่วโมงที่แล้วคุณครูบอกไปทั้งสามข้อ แต่สรุปได้ง่ายๆเลยคือให้เราเข้าใจสัจธรรมของชีวิตว่าชีวิตเราไม่เที่ยงและก็ไม่มีใครหลีกหนีความตายไปได้ ตอบได้แค่นี้คือจบเลยจุดประสงค์ของเราโอเค จุดประสงค์ของการประพันธ์ ต่อนะครับ ต่อไหม โอเค ผ่านได้ดีมากนะครับ อ่ะ กิจกรรมถอดคำประพันธ์ เพื่อเป็นการไม่เพิ่มภาระของหนูๆนะลูก เรามาช่วยกันถอดเลย โอเคดีไหมอ่ะดี ทุกคนตอบว่าดีอย่างแน่นอนอ่ะคำศัพท์ยากที่คุณครูเจอในเรื่องนะครับ เช่นคำว่าฝ้าย หมายถึงเคลื่อนจากที่ ทิวาการก็คือเวลากลางวันนะลูก ปฐพี ปฐพีนี่ใครๆก็ต้องตอบได้แผ่นดิน คราววิการก็คือเวลากลางคืน เอ้ย ไม่ใช่ครา คราวิการ โอ้โห ใช้คำศัพท์เก๋ไปอีกครู คราวิการก็คือเวลากลางคืนใช่ไหม ทิวาก็คือกลางวัน อ่ะต่อนะจ๊ะ แจ้หมายถึงลักษณะของต้นไม้เตี้ยๆนะครับ แถกขวัญ หนูลองนึกแถก แถกเข้ามาแล้วขวัญก็คือขวัญของเราแบบ เออ ก็หมายถึงทำให้เราเกิดความตกใจหรือเสียขวัญนั่นเอง เสียขวัญก็คือแบบ แบบเราเงียบๆอยู่เพื่อนทำให้เราตกใจ อุ้ย อะไรแบบเนี้ย นึกออกปะ นึกออกเนาะ อ่ะ ซ่องหมายถึงที่อยู่นะครับ ฉายาก็คือ เงาหรือร่มไม้ แผ่ฉาย ยาออกไป แผ่ฉายาหรือแผ่ฉายออกไปก็คือร่มเงานั่นเอง โอเค อ่ะ ดุษฎีหมายถึงอาการนิ่งซึ่งแสดงถึงการยอมรับนะครับ ผายหมายถึงอะไร เคลื่อนจากที่ไปนั่นเอง หางยามคือหางไถตอนที่มือถือนอกปะ คือหางของไถที่แบบว่าใช้มือที่เราจับอยู่อะนึกออกไหม เออ ลานหมายถึงแตกหักหรือทำลายนะครับ แหลกลาน เออ คำนี้คู่กันนะลูก แตกหักหรือกระจายออกไป ขันธ์หมายถึงร่างกาย เช่นขันธ์ห้าก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรต่างๆเหล่านี้คือขันธ์ โอเค ประวัติหมายถึงความเป็นไป วิตถารหมายถึงนอกแบบหรือเกินวิสัยปกติ เช่นพบชายวิตถารก็คือชายที่ทำเรื่องปกติผิดปกตินะครับ อัถึก อัถึกหมายถึงยิ่งใหญ่มาก อ่า โอเคเนาะ มาช่วยกันถอดบทประพันธ์ แต่ก่อนจะไปถอดบทประพันธ์เนี่ยลูก เราลองมาอ่านคำแปลของ นาคประทีป นาคประทีปคือฉายาหรือนามปากกาที่ ที่ผู้แปลได้ใช้นั่นเองนะครับ อ่านพร้อมกันเลยนะครับนักเรียน อ่ะ กล้อง โอเค เห็นไหม อ่า เห็นแล้ว โอเคนะครับ ดังได้ยินมาสมัยหนึ่ง ผู้มีชื่อต้องการความวิเวกเข้าไปอยู่ณที่สงัดในวัดชนบท เวลาตะวันร้อนๆจนเสียงระฆังย่ำบอกสิ้นเวลาวัน อันนี้ตอนนี้นะลูก อันนี้คือเขาแปลมาจากของโทมัสเกรย์นะ อ่ะครับ ต่อนะลูก ฝูงโคกระบือและพวกชาวนาพากันกลับไปอยู่เป็นหมู่หมู่ นักเรียนอ่านพร้อมกันเลย เมื่อสิ้นแสงตะวันแล้ว ได้ยินแต่เสียงจังหรีดไรเร เอยเรไรกับเสียงเกราะในคอกสัตว์ นกแสกจับอยู่บนหอระฆังก็ร้องส่งสำเนียง ณ ที่นั่นมีต้นไทรสูง เอ้ย ณ ที่นั่นมีต้นไทรต้นโพสูงใหญ่ ใต้ต้นล้วนมีเนินหญ้า กล่าวคือที่ฝังศพต่างๆ อันแลเห็นด้วยเดือนฉาย นะลูก ก็คือบรรยายไปถึงว่าตรงนั้นน่ะมีต้นโพต้นไทรสูงใหญ่ ซึ่งมันเป็นที่ฝังศพ เป็นไง น่ากลัวปะ ศพในที่เช่นนั้น ก็เป็นศพชาวไร่ชาวนานั่นเอง ผู้นั้นมีความรู้สึกซึ่งเยือกเย็นใจอย่างไร แล้วรำพึงอย่างไรในหมู่ศพ ได้เขียนความในใจออกมาสู่กันดังต่อไปนี้ เกริ่นเข้าเรื่องมาแล้ว โอ้โห เสียง เสียง อ่ะ เมื่อกี้ครูผิดนะลูก เมื่อกี้ครูสอนผิดนะ ประทีป นาคประทีปก็คือ คือใคร คือใคร พระยาอุปกิตศิลปสารนะครับ โอเค ครูบอกผิดเนาะ อ่ะ เป็นบทแต่ละบทนะลูก มาเริ่มมาที่บทที่หนึ่งก่อนเลย ปกติจะให้หนูเลือกบทประพันธ์ไปถอดคนละสามบท แต่ว่าวันนี้เราจะมาถอดด้วยกันเลยดีไหม ประหยัดเวลาแล้วก็ได้รับความรู้ร่วมกันไปเลยนะลูก อ่ะ แต่ว่านักเรียนต้องอ่านออกเสียงพร้อมกัน เพราะว่าเด็กมสองยังอ่านออกเสียงไม่คล่องเลย บางคนยังไม่สามารถอ่านออกเสียงได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านพร้อมกันกับคุณครูเลย ใครไม่อ่านครูรู้นะ <laughs> ครูรู้จริงเปล่า โอเค นักเรียนต้องถามแบบนี้แน่ ครูรู้อยู่ ครูสอนมานะครับ อ่ะ อ่านพร้อมกัน <coughs> หนึ่ง สอง สาม วังเอ๋ยวังเวง ง่างเหง่ง ย่ำค่ำระฆังขาน ฝูงวัวควายฝ้ายลาทิวาการ ค่อยค่อยผ่านท้องทุ่งมุ่งถิ่นตน ชาวนาเหนื่อยอ่อนต่างจรกลับ ชาวนาเหนื่อยอ่อนต่างจรกลับ ตะวันลับอับแสงทุกแห่งหน ทิ้งทุ่งให้มืดมัวทั่วมณฑล และทิ้งตนดูเปลี่ยวอยู่เดียวเอ่ย เห็นไหมลักษณะคำประพันธ์นะลูก สักหน่อย ขีดปากกาสักหน่อย เอาสีไหนดี เอาสีแดงแรงฤทธิ์วังเอ๋ย เล็กเกิน สักครู่สักครู่ โอเค วังเอ๋ย เห็นปะ อยู่เดียวเอ๋ยนะลูก บทที่หนึ่งเขาบอกว่า เสียงระฆังดังหง่างเหงในเวลาใกล้ค่ำทำให้เกิดความวังเวง ฝูงวัวควายก็เคลื่อนจากท้องทุ่งเพื่อกลับถิ่นของมัน ฝ่ายชาวนาเห็นไหม ชาวนาเหนื่อยอ่อนเนี่ยลูก ถึงชาวนาแล้วนะ ฝ่ายชาวนาที่เหนื่อยอ่อนจากการทำงานก็กลับไปอยู่ที่ของตน ตะวันลับขอบฟ้าไม่มีแสงสว่าง ทำให้ท้องทุ่งทำไม ทิ้งทุ่งให้มืดมัว ทั่วมณฑลก็คือทิ้งให้ท้องทุ่งเนี่ย กับข้าพเจ้าเนี่ยอยู่เพียงลำพัง และทิ้งตนดูเปลี่ยวอยู่เดียวเอ่ยก็คือทีทีคือทิ้งให้เขาเนี่ยอยู่กับทุ่งอย่างเปล่าเปลี่ยวในเวลา เขาในเวลาเย็นๆเกือบค่ำเสียงระฆังกำลังดัง โอ้โห เป็นบรรยากาศที่เงียบสงัด น่าวังเวงยิ่งนัก ก็คือวังเอ๋ยวังเวงคือมันเป็นบรรยากาศที่มันวังเวง คุณครูจะรีบถอดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไป วันนี้เราถอดกันสิบสองบท เดี๋ยวจะนานเกินไปนะครับ นานเกินนักเรียนก็ไม่อยากที่จะเรียนใช่ไหม ครูอ่านแล้วครูถอดเลย โอเคไหม อ่ะโอเคนะครับ บทที่สองต่อนะลูก <coughs> ยามเอ๋ยยามนี้ ปัตภีมืดมัวทั่วสถาน อากาศเย็นเยือกหนาวคราววิกาล สงัดปานป่าใหญ่ไร้สำเนียง มีก็แต่จังหรีดกะกรีดกริ่ง เรไรริ่งร้องโคร่มระงมเสียง คอกควายวัวรัวเกราะ เปาะเปาะเพียง รู้ว่าเสียงเกราะแว่วแผ่วแผ่วเอ่ย โอ้ยมีการใช้สัตพจน์ด้วย สัตพจน์ก็คือคำเลียนเสียงธรรมชาติ คำว่าอะไรบ้างเร็วที่มันเลียนเสียงธรรมชาติลองดูสิอาสอนนอกเหนือไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวตอนชั่วโมงที่สามเราก็จะไปวิเคราะห์กันอยู่ดี แต่ครูขอนอกเหนือหน่อยอะมีคำว่าอะไรบ้าง จังรีดกรีดกรีดกิกริ่งดังกริ๊กกริ๊งกริ๊กกริ๊งอะไรประมาณนี้เปล่า เออ เสียงคอกวัว รัว คอกวัวรัวเกราะประเปราะดังเปาะเปาะเออ เป็นไง มีการใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติ แต่บทนี้ถอดได้ว่าอย่างไรนะครับ ครูถอดตาม การแปลของคุณครูแล้วกัน ในเวลานี้เนี่ยทั่วแผ่นดินมืดมิดอากาศหนาวเย็น หนูนึกภาพตามนะลูก แผ่นดินกำลังมืดอากาศหนาวเย็นเพราะเป็นเวลากลางคืน ป่าใหญ่แห่งนี้ช่างเงียบสงัด มีแต่เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องดังระงมไปทั่วเลย แล้วก็ได้ยินเสียงเกราะรัวจากคอกวัวควาย ดังแว่วมาแต่ไกล เออบทที่สองเริ่มเข้าสู่ความน่ากลัว รอบแรกบทที่หนึ่งเริ่มเย็นเริ่มแบบวังเวง บทที่สองเริ่มได้ยินเสียงธรรมชาติ เริ่มจะน่ากลัวแหละ ไปต่อบทที่สามแหมครูก็บอกรีบแต่พร่ำพรรณนาเยอะจริงๆนะครับ อ่ะบทที่สามต่อ นกเอ๋ยนกแสกจับจ้องร้องแจ๊กเพียงแถกขวัญอยู่บนยอดหอระฆังบังแสงจันทร์มีเถาวัลย์รุงรังถึงหลังคาเหมือนมันฟ้องดวงจันทร์ให้ผันดูคนมาสู่ซ่องพักมันรักษา ถือเป็นระโหฐาน นมนานมาให้เสื่อมผาสุขสันต์ของมันเอ่ยนะลูกบทนี้มีนกแสกเนาะนกแสกมาแถกขวัญก็คือมาทำให้ฉันเนี่ยขวัญผวา ฉันบอกให้ส้มหยุดส้มมันก็หยุดใช่แบบนี้ไหมไม่ใช่นะครับอันนี้แม่สิตางนะลูกอ่ะมาต่อลูกบทนี้ถอดได้ว่าอย่างไรเสียงนกแสกร้องขึ้นมาทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยเสียขวัญนกแสกมันจับอยู่บนหอระฆังที่บังแสงจันทร์แล้วก็มีเถาวัลย์รุงรัง พันหลังคา เหมือนกับว่ามันเนี่ยกำลังจะฟ้องดวงจันทร์ให้หันมาดูผู้คนที่อยู่ในที่ที่มันรักษาไว้ก็คือป่าช้า นะลูกตอนนี้อยู่ที่ป่าช้าอยู่นะหนูซึ่งถือเป็นที่เฉพาะส่วนตัวของมันมานานทำให้มันเนี่ยไม่มีความสุขเหมือนนกแสกเนี่ยมันมาร้องให้มันให้แบบให้ข้าพเจ้าคือผู้ผู้ที่อยู่ในป่าเนี่ยลูกเออกำลังแบบรู้สึกเสียขวัญอะไรแบบนี้เหมือนแบบมาบุกรุกที่ของมันนึกออกไหม นกแสกมาทำให้เสียขวัญอีกโอ้โหเริ่มน่ากลัวกันไปใหญ่แล้วนะครับ ครูก็กลัวไปด้วยเล่าไปครูก็นึกภาพตามแล้วครูก็กลัวไปด้วยนะลูกบทที่สี่ต่อนะครับ ต้นเอ๋ยต้นไทรสูงใหญ่รากย้อยห้อยระยาและต้นโพพุ่มแจ้แผ่ฉายามีเนินหญ้าใต้ต้นเกลื่อนกล่นไป ล้วนร่างคนในเขตประเทศนี้ดุษณีนอนรายณภายใต้แห่งหลุมลึกลานสลดระทดใจเรายิ่งใกล้หลุมนั้นทุกวันเอ่ยโอ้โหเข้ามาแล้วเห็นไหมนี่เห็นต้นไทรแล้วนะต้นไทรมันสูงใหญ่ห้อยระยะอยู่นะลูกอ่ะต่อนะต้นโพพุ่มแจ้ก็คือแผ่ฉายก็คือแผ่ลมเงาออกไปมีเนินหญ้าใต้ต้นเกินกลไป ล้วนร่างคนก็คือไอป่าช้านี่ก็ล้วนจะเป็นร่างคนที่เกิดขึ้นที่แบบเกิดแล้วก็ตายอยู่ในประเทศนี้ลูก ดุษณีนอนรายณภายใต้นะครับ ดุษณีนอนรายณภายใต้ก็คือ เป็นที่ฝังศพในเขตนั้นศพที่นอนนิ่งอยู่หลุมลึกดูแล้วมันช่างสลดใจยิ่งนักและตัวของข้าพเจ้าเองก็ใกล้จะได้นอนอยู่ในหลุมนั้นเช่นกันเห็นปะ บทนี้เรียบร้อยเนาะเขาเห็นแล้วเขารู้สึกสลดแล้วก็รำทดใจที่ว่า เขาเนี่ยก็ใกล้จะถึงหลุมนี้แล้วขึ้นทุกวันทุกวัน โอเคบทที่สี่เรียบร้อยไปต่อบทที่ห้านะจ๊ะ หมดเอ๋ยหมดห่วงหมดดวงวิญญาณลานสลายถึงลมเช้าชวยชื่นรื่นสบายเตือนนกแอ่นลมผายแผดสำเนียงอยู่ตามโรงมุ่งฝางข้างๆนั้น ทั้งไก่ขันแข่งดุว่าวระเร้าเสียงโอ้เหมือนปลุกร่างกายนอนรายเรียงพ้นสำเนียงที่จะปลุกให้ลุกเอ่ยโอ้ย ช่างจะน่ากลัวกันไปใหญ่แล้วบทที่ห้าถอดเลยเนาะ หมดห่วงเออหมดเอ๋ยหมดห่วงก็คือหมดห่วง เนื่องจากดวงวิญญาณได้แตกสลายไปแล้วถึงแม้ว่าลมยามเช้าจะพัดให้สดชื่นเตือนนกนางแอ่นให้เคลื่อนออกจากรังและ ได้ยินเสียงส่งเสียงดังไปถึงโรงนาไก่ขันก็แข่งกับนกดูเหว่าก็คือนกกระเหว่านะลูกนกดูเหว่าก็คือนกดูเหว่านะอันนี้นกดูเหว่านะลูกเหมือนจะช่วยปลุกร่างของผู้ที่นอนเรียงรายอยู่ให้ฟื้นขึ้นแต่ก็ขึ้นไหมปลุกแล้วขึ้นไหมลูกว่าจะเป็นเสียงนก เสียงไก่ขันปลุกให้ร่างของศพที่ตายแล้วฟื้นขึ้นฟื้นขึ้นได้ไหม ก็ไม่ได้แต่เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนแบบเรียกให้วิญญาณฟื้นขึ้นมาโอ้ย ครูเริ่มกลัวแล้วบทที่หกต่อเลย เมื่อสักครู่นี้อะไรนะลูกหมดห่วงนะลูกหมดห่วง ก็คือวิญญาณได้สลายไปแล้วนะลูกอ่ะบทที่หกต่อ บทที่หกทอดเอ๋ยทอดทิ้งนะครับ ทอดเอ๋ยทอดทิ้งยามหนาวผิงไฟล้อมอยู่พร้อมหน้าทิ้งเพื่อยากแม่เย้าหาข้าวปลาทุกเวลาเช้าเย็นเป็นนิรันดร์ทิ้งทั้งหนูน้อยๆร่อยๆรับ เห็นพ่อกลับปลื้มเปรมเกษมสัน เข้ากอดคอฉอเลาะสนอกรันสนอกรันก็คือสนอหู สารพันทอดทิ้งทุกสิ่งเอ่ยนะลูก บทนี้ก็คือทำไมลูกทอดทิ้ง พวกสิ่งของต่างๆทอดทิ้งนะลูกทอดทิ้งไม่ว่าจะเป็นทอดทิ้ง ยามหนาวผิงไฟล้อมอยู่พร้อมหน้าก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่ล้อมหน้าล้อมกากันนะลูกทิ้งเพื่อยากแม่เย้าหาข้าวปลาทุกเวลาเช้าเย็นเป็นนิรันดร์ก็คือ ทิ้งแบบช่วงเวลาที่เคยใช้มาร่วมกันนะครับทิ้งหนูน้อยๆก็คือลูกเต้าเด็กเล็กเด็กแดงน้อยๆร่อยๆรับเห็นพ่อกลับปลื้มเปรมเกษมสันเข้ากอดคอฉอเลาะสนอกันสารพันทอดทิ้งทุกสิ่งเอ่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรต่างๆเราก็ต้องทิ้งมันไป เพราะว่าทุกคนจะต้องตายนะครับผม เออคุณครูเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ขอพักสักแป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะระหว่างนี้ให้หนูพักหนึ่งนาที อ่ะกลับมาแล้วนะครับ บทที่เจ็ดแล้วนะลูก เมื่อสักครู่ครูไปพักมาครูอ่านแล้วใช้ inner มากเกินไปนะลูก กองเอ๋ยกองข้าว กองสูงราวโรงนายิ่งน่าใคร่ เกิดเพราะการเก็บเกี่ยวด้วยเดียวใคร ด้วยเคียวใคร ใครเล่าไถคลาดฟื้น ผืนแผ่นดิน เช้าก็ขับโคกระบือถือคันไถ สำราญใจตามเขตประเทศถิ่น ยึดหางยามยักไปตามใจจิน หางยามผินตามใจเพราะใครเอ่ยนะลูก บทนี้บทที่เจ็ดเขาบอกว่าเห็นกองข้าวสูงราวโรงนาช่างน่ายินดี กองข้าวเนี้ยเกิดจากการเก็บเกี่ยวจากเคียวของใครต่อใครนะลูก หรือเป็นใครคนคนที่อาจจะเป็นคนที่ไถ ไถคลาดพลิกฟื้นแผ่นดินอยู่นี้ก็ได้ หรือเช้าเนี้ยต้องต้อนวัวต้อนควายเข้ากับคันไถ ไปยัง ทำนาด้วยความสำราญใจคือด้วยความสุขใจนะลูก จับหางไถไถไปทิศทางต่างๆตามใจตน อันนี้ก็คือบรรยายบรรยายภาพที่เขาเห็นอยู่นะครับ บทที่เจ็ดนะลูก บทที่แปดต่อ ตัวเอ๋ยตัวทยาน อย่าบันดาลดลใจให้ใฝ่ฝัน ดูถูกกิจชาวนาสารพัน และความรอบครองกันอันชื่นบาน เขาเป็นสุข เรียบเรียบเงียบสงัด มีประวัติเป็นไปไม่วิถาน ขออย่าได้เย้ยเยาะพูดเราะราน ดูหมิ่นการเป็นอยู่เพื่อนตูเอ่ยนะครับ บทที่แปดก็หมายถึง ความทะเยอทะยานนะครับ ขอบันดาลให้ ให้ดูถูกชาวนาแล้วก็ครอบครัว อันเป็นง่ายชื่นบาน ก็เหมือนแบบอย่าไปดูถูกชีวิตอันเรียบง่ายของเขาอะลูก นึกออกไหม นะครับ เพราะชาวนาต่างอยู่อย่างเรียบง่าย มีความเป็นไปอย่างปกติ ขออย่าได้พูดจาเยาะเย้ยดูหมิ่นการเป็นอยู่ของเขา อันนี้ผู้ผู้ประพันธ์เนี่ยต้องการสื่อให้ผู้อ่าน รับรู้ว่าอย่าไปดูถูกอาชีพของเขา เพราะว่าเขาก็มีความสุขในอาชีพของเขา นึกออกปะบทที่แปด โอเค ไปบทที่เก้าต่อเนาะ สกุลเอ๋ยสกุลสูง อ่า อันนี้เข้าเรื่องของสกุลเมื่อสักครู่กล่าวถึงความเรียบง่ายของชาวนา ก็หมายถึงแบบความยากจนนะลูกนึกออกหนูนึกภาพออกไหม ก็คือใช้ชีวิตแบบประจำวันเป็นลักษณะเนี้ย แต่บทที่เก้าจะเป็นการกล่าวถึงผู้ที่มีความเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสูงส่งอะไรประมาณนั้น สกุลเอ๋ยสกุลสูง ชักจูงจิตฟูชูศักดิ์ศรี อำนาจนำความสง่าอาอินทรีย์ ความงามนำให้ไม ให้มีไมตรีกัน ความร่ำรวยอวยสุขให้ทุกอย่าง เหล่านี้ต่างรอตายทำลายขันธ์ ทำลายขันธ์คือทำลายร่างกาย หรือตายไปนั่นเอง วิถีแห่งเกียรติยศทั้งหมดนั้น แต่ล้วนผันมาประจบหลุมศพเอ่ย หมายถึงไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นสกุลที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีอำนาจ มีวาสนา มีราศีอะไรต่างๆ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบที่หลุมศพเอ่ย ก็คือต้องมาตายเช่นกันนั่นเองนะลูก ต่อเลยนะ บทที่สิบนะ ตัวเอ๋ยตัวหยิ่ง เจ้าอย่าชิงติซากว่ายากไร้ เห็นจมดินน่าสลดระทดใจ ที่ระลึกสิ่งไรก็ไม่มี ไม่เหมือนอย่าง บางศพญาติตกแต่ง เครื่องแสดงเกียรติเลิศประเสริฐศรี สร้างสถานการบุญหนุนพลี เป็นอนุสาวรีย์สง่างาม บทที่สิบก็เปรียบเทียบว่า ผู้ที่เย่อหยิ่งทั้งหลาย อย่าได้ตำหนิซากศพผู้ยากไร้เลย แม้ศพเหล่านี้เนี่ยจะนอนจมดินอย่างน่าสลดใจสักเท่าไร และไม่สามารถระลึกถึงสิ่งใดได้เลยก็ตาม นะครับ ไม่เหมือนกับบางศพที่ญาติเนี่ยได้ทำการตกแต่งจัดงานหรือว่าถวายเครื่องแสดงเกียรติยศเนี่ยเป็นอย่างดี โดยการสร้างอนุสาวรีย์อันสง่างามเพื่อเคารพบูชา อันนี้หมายถึงการเปรียบเทียบว่า เอออย่าไปดูถูกศพที่อาจจะไม่มีใครรู้จักหรือเป็นผู้ยากไร้เลย หรือไม่ว่าจะเป็นเอศพที่ได้รับการตกแต่งจากเกียรติยศอะไรต่างๆหนูเห็นปะ สุดท้ายเป็นอนุสาวรีย์ ซึ่งศพศพต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วคือเขาก็ตายเหมือนกันนึกออกไหม สุดท้ายแล้วก็คือตายเหมือนกัน มันก็สะท้อนสัจธรรมชีวิตไม่ว่าจะไม่ยากดีมีจนร่ำรวยเงินทองมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตยากจน หรือว่าเป็นคนคุกหรืออะไรก็ตามสุดท้ายแล้วก็ต้องตาย โอเคเนาะ ตอบโจทย์ของสัจธรรมชีวิตมาก นะครับ บทที่สิบเอ็ดที่เอ๋ยที่ระทึก ถึงทะลึกถึงอทึกงามลบในภพพื้น ก็ไม่ชวนชีพดับให้กลับคืน เสียงชมชื่นเชิดชูคุณผู้ตาย เสียงประกาศเกียรติเอิกกระเริกกระลั่น จะกระเทือนถึงกรันถึงกันนั้นอย่าหมาย ล้วนเป็นคุณแก่ผู้ยังไม่วางวาย ชูเกียรติญาติไปภายภาคหน้าเอ่ยนะลูก อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าที่ระทึกสร้างขึ้นถึงแม้ว่าจะงามสักเพียงใด หมายถึงแบบจะจัดให้รู้สึกว่าศพเนี้ยจะงามสักเพียงใดนะลูก ใหญ่โตขนาดไหนนะครับ ก็ไม่ช่วยให้ผู้ตายเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้หรอกนะ เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นมันก็จะเหลือแต่เอพอตายไปแล้วมันก็จะเหลือแต่คำเชิดชูบูชาว่าเคยทำดีเคยสร้างเกียรติยศนะอย่างเช่นพญาอุปกิตศิลปศาสตร์เนี่ยตายไปแล้วหนูลองนึกภาพชื่อของเขาก็ยังอยู่ให้เราได้ศึกษาได้รู้ว่าเขาทำคุณงามความดีอะไรให้กับไทยเรา เขาเป็นครูผู้สอนความรู้สอนภาษาไทยยังทรงแต่งหนังสือหลักภาษาไทยที่เราได้ใช้กันในทุกๆวันนี้นะลูกต้นฉบับมาจากเขาสุดท้ายยังตายที่ตายแล้วเนี่ยยังเอาร่างของเขาเนี่ย เป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์ได้ศึกษาอีกเป็นไงลูก พอเราตายไปแล้วเนี่ยไม่มีวิญญาณฟื้นขึ้นมาแต่ว่ายังเหลือคุณงามความดีให้ตกถึงหูถึงกันโอเคไหมบทนี้โอเคบทสุดท้ายบทที่สิบสองมันจะนานกันเกินไปนะลูก <laughs> ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ บทที่สิบสองอ่ะอ่านพร้อมกัน ร่างเอ๋ยร่างกายยามตายจมพื้นดื่นหลามอย่าดูถูกถิ่นนี้ว่าที่ซามอาจขึ้นชื่อลือนามในก่อนกาลอาจจะเป็นเจดีย์มีพระศพ แห่งจอมภพจักรพรรดิกษัตริย์ใหญ่ประเสริฐด้วยสัตรัตน์จรัสชัยณสมัยก่อนกาลบุราณเอ่ยหนูเห็นปะเขาบอกว่าร่างกายที่ตายจมพื้นดินไปเนี่ยอาจจะเป็นร่างของพระมหาจักรพรรดิหรือกษัตริย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีประโยชน์กับทุกคนสุดท้ายก็ตายอยู่ดีเห็นปะทุกคนเท่ากันในเรื่องนี้นะลูกทุกคนเท่ากันในเรื่องนี้นะครับหรือว่าจะเป็นคนที่ ประ เรียกว่าอะไรอะ ประเสริฐด้วยสัตตรัสจรัสชัยก็คือบุคคลที่สร้างคุณงามความดีนะลูกประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการในสมัยโบราณอะไรประมาณนี้หมายถึงแบบคนที่ทำคุณงามความดีมา สุดท้ายก็ตายตายโดยอะไรยามตายจมพื้น ดาดดื่นหลามก็คือก็ตายอยู่ดีนึกออกปะมันก็ตอบสัจธรรมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยว่าสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นใครยังไงก็ต้องตาย โอเควันนี้เรียบร้อยนะลูกสิบสองบทที่คุณครูช่วยกันถอดในวันนี้ในชั่วโมงหน้าหนูก็จะมาศึกษา คุณค่าที่เราได้จากวรรณคดี โอเค วันนี้ให้นักเรียนทบทวนนะลูกทบทวนวรรณคดีจากหนังสือเรียนก็ได้หรือจากคลิปวิดีโอของครูก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยเรามาศึกษาคุณค่ากันในชั่วโมงหน้าอ่ะชั่วโมงนี้กำลังจะยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเป็นเวลาอันสมควรในการเรียนแต่ละหนึ่งครั้งของเราอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับแล้วเจอกันชั่วโมงหน้า อันนี้ครูจะบอกว่าในมีตัวบทเนี่ยใช้ในการออกข้อสอบด้วยให้นักเรียนได้วิเคราะห์ ออกปลายภาคนะครับแล้วเจอกันชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้สวัสดีทุกคนครับ